สวัสดีค่ะ เรามีสาระดีๆ จากช่องสุริยะโหรานำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ การกราบไหว้บูชาพระพุทธรูปเป็นการสักการะและระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ชาวพุทธทุกคนย่อมเคยปฏิบัติหรือปฏิบัติกันอยู่เสมอนะคะ ทั้งนี้หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าพระพุทธรูปประจำวันเกิดของตัวเองนั้นคือปางไหน เนื่องจากพระพุทธรูปมีหลายปางมากๆ นอกจากนี้ยังมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในเรื่องของเทพเจ้าประจำวันเกิด ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ ฮินดู หรือชาวตะวันตกอีกด้วยนะคะ เชื่อว่าหลังจากทุกท่านได้ฟังคลิปนี้แล้ว จะได้ไปกราบไหว้สักการะบูชา อธิษฐานขอพรจากเทพเจ้า และองค์พระประจำวันเกิดกันได้อย่างถูกต้องกันค่ะ คนเกิดวันจันทร์ พระพุทธรูปประจำวันเกิด คือ ปางห้ามญาติ หรือปางห้ามสมุทรค่ะ โดยปางห้ามญาติมีที่มามาจากการที่กรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะที่เป็นพระญาติฝ่ายบิดาและมารดา ซึ่งอาศัยอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำโรหิณี เกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง เนื่องจากแย่งน้ำเพื่อจะนำไปเพาะปลูกกันจนถึงขั้นจะยกทัพทำสงครามกันเลย พระพุทธองค์จึงเสด็จไปเจรจาห้ามทัพ ห้ามพระญาติไม่ให้ฆ่าฟันหรือทำสงครามกัน ส่วนปางห้ามสมุทรนั้นเป็นพุทธประวัติตอนที่พระองค์เสด็จโปรดนักบวชที่นุ่งห่มหนังสือและบูชาไฟ ซึ่งตั้งตัวเป็นใหญ่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา โดยพระองค์ได้แสดงพุทธปาฏิหาริย์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการห้ามลม ห้ามพายุ ห้ามฟ้า ห้ามน้ำท่วม และยังสามารถเดินจงกรมอยู่ใต้พื้นน้ำได้อีกด้วย ทำให้นักบวชที่นุ่งห่มหนังสือและบูชาไฟ ยอมบวชมาเป็นพุทธสาวก ส่วนเทพประจำวันเกิดของคนเกิดวันจันทร์ คือพระแม่อุมาเทวี สามารถบูชาท่านโดยอัญเชิญองค์มาประทับที่บ้าน ร้านค้า หรือไปสักการะตามศาสนสถาน เพื่อขอพรความรัก ความเมตตา อำนาจบารมีจากท่าน แต่หากเป็นทางฝั่งตะวันตก เทพประจำตัวของคุณคือ อาร์เทมิส เทพแห่งดวงจันทร์นั่นเอง คนเกิดวันอังคาร พระพุทธรูปประจำวันเกิดคือ ปางไสยาสน์ หรือปางปรินิพพาน มีที่มาจากตอนที่พระพุทธองค์ได้มีรับสั่งให้ปูอาสนะลงระหว่างต้นรังคู่หนึ่ง แล้วทรงประทับบรรทมแบบสีหไสยาสน์ และตั้งพระทัยไม่เสด็จลุกขึ้นอีก หลังจากนั้นพุทธศาสนิกชนจึงได้สร้างพระพุทธรูปปางนี้ขึ้น เพื่อเป็นการรำลึกถึงการเสด็จปรินิพพานของพระองค์ ส่วนเทพประจำวันเกิดของคนเกิดวันอังคารคือพระขันธกุมาร สามารถบูชาเพื่อขอให้มีพลังกาย พลังใจที่เข้มแข็งดั่งนักรบ และทำให้ศัตรูพ่ายแพ้ไป ส่วนทางฝั่งตะวันตกตามความเชื่อของโรมัน เทพประจำตัวของคนเกิดวันอังคารคือมาร์ส หรือตามความเชื่อของกรีกจะเป็นแอริส ซึ่งเป็นเทพแห่งสงคราม คนเกิดวันพุธ หากเกิดวันพุธกลางวันจะเป็นพระปางอุ้มบาท ส่วนวันพุธกลางคืนจะเป็นพระปางป่าเลไล โดยพระปางอุ้มบาทมีที่มาจากการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงทราบด้วยพระญาณว่า พระพุทธเจ้าในอดีตได้เสด็จออกบิณฑบาตเพื่อโปรดมหาชน ดังนั้นพระองค์จึงออกบิณฑบาตตาม จากนั้นชาวเมืองจึงได้สร้างพระพุทธรูปขึ้น และเรียกว่าปางอุ้มบาท ส่วนปางป่าเลไล มีที่มาจากการที่เมื่อพระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ที่เมืองโกสัมพี ซึ่งมีพระภิกษุมากมาย และไม่สามัคคีปรองดองกัน ไม่อยู่ในพุทธโอวาทพระองค์จึงเสด็จไปจาริกอยู่ตามลำพังในป่าปาลิไลยกะ ต่อมาชาวบ้านตั้งใจจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ไม่พบ เมื่อทราบสาเหตุแล้วจึงต่างพากันตำหนิติเตียน ไม่ทำบุญกับพระเหล่านั้น พระภิกษุเหล่านั้นจึงได้สำนึกและไปเชิญพระพุทธองค์กลับมา จากเหตุการณ์นี้พุทธศาสนิกชนจึงได้สร้างพระปางนี้ขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจถึงการแตกความสามัคคีและทะเลาะวิวาทกัน ส่วนเทพประจำวันเกิดของคนเกิดวันพุธคือ พระนารายณ์หรือพระวิษณุ สามารถบูชาเพื่อขอให้ท่านปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัย และช่วยกำจัดสิ่งชั่วร้ายภัยพิบัติต่างๆให้หมดไป หากเป็นทางฝั่งตะวันตกตามความเชื่อของโรมัน เทพประจำตัวของคนเกิดวันพุธคือ เทพเมอร์คิวรี และเฮอร์มิส คนเกิดวันพฤหัสบดี พระพุทธรูปประจำวันเกิดคือ ปางสมาธิหรือปางตรัสรู้ มีความเป็นมาจากที่เจ้าชายสิทธัตถะหรือพระโพธิสัตว์ทรงประทับและได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนเทพประจำวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสบดี คือพระแม่สุรัตวดี ซึ่งเป็นเทพแห่งความรู้และภาษา สามารถบูชาเพื่อขอความเจริญก้าวหน้าในศิลปะวิทยาการหรือการอาชีพการงานได้เลยค่ะ หากเป็นทางฝั่งตะวันตกตามความเชื่อของโรมัน เทพประจำตัวของคนเกิดวันนี้คือ เทพจูปิเตอร์ หรือตามความเชื่อของกรีกจะเป็นซูส คนเกิดวันศุกร์ พระพุทธรูปประจำวันเกิดคือ ปางรำพึง ภายหลังจากที่ตรัสรู้ได้ไม่นาน พระพุทธเจ้าซึ่งประทับอยู่ภายในต้นไทร ได้ทรงรำพึงพิจารณาถึงธรรมที่ทรงตรัสรู้ว่ามีความละเอียดลึกซึ้ง ยากเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจตามได้ จึงเกิดความท้อพระทัย คิดจะไม่สั่งสอนชาวโลกแล้วแต่สุดท้ายก็ได้ทรงคิดพิจารณา แล้วเห็นชอบด้วยว่าในโลกนี้ยังคงมีบุคคลที่มีกิเลสเบาบาง ที่จะยังสามารถพอฟังได้อยู่ จึงเป็นที่มาของปางรำพึง ส่วนเทพประจำวันเกิดของคนเกิดวันศุกร์คือ พระแม่ลักษมี เทพแห่งความรักความดีงาม และความมั่งคั่งร่ำรวย สามารถบูชาขอความสำเร็จในด้านธุรกิจการงานการเงิน และขอความสุขให้เกิดในชีวิตได้เลยค่ะ ส่วนทางฝั่งตะวันตกตามความเชื่อของโรมัน เทพประจำตัวของคนเกิดวันนี้คือ เทพวีนัส หรือตามความเชื่อของกรีกคือ แอโฟรไดต์ คนเกิดวันเสาร์ พระพุทธรูปประจำวันเกิดคือ ปางนาคปรก มีความเป็นมาจากที่พระพุทธองค์ทรงไปประทับใต้ต้นจิก ขณะนั้นฝนตกลงมาไม่หยุด ได้มีพญานาคตนหนึ่งชื่อมุจลินนาคราช ขึ้นมาแสดงอิทธิฤทธิ์แล้วแผ่พังพานปกพระพุทธเจ้าไว้ ไม่ให้ฝนตกต้องโดนพระวรกาย ทั้งยังป้องกันสัตว์ร้ายต่างๆอีกด้วย เมื่อฝนหยุดตกจึงได้แปลงร่างมาเป็นมานพเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ จึงเป็นที่มาของปรางนาคปรก ส่วนเทพประจำวันเกิดของคนเกิดวันเสาร์คือ พระพิฆเนศ ผู้ซึ่งเป็นเทพแห่งความรู้ ความสำเร็จ และยังช่วยขจัดทุกภัย อุปสรรคต่างๆ ให้กับผู้ที่กราบไหว้สักการะบูชา หากเป็นฝั่งตะวันตกตามความเชื่อของโรมัน เทพประจำตัวของคนเกิดวันนี้คือ เทพแซเทิร์น และโครนัส คนเกิดวันอาทิตย์ พระพุทธรูปประจำวันเกิดคือ ปางถวายเนตร มีความเป็นมาจากตอนที่พระพุทธเจ้าทรงได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ได้ประทับเสวยวิมุตติสุข สุขอันเกิดจากความสงบ อยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นเวลาเจ็ดวัน จากนั้นได้เสด็จไปประทับยืน ณกลางแจ้งทางทิศอีสาน และทอดพระเนตรต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยไม่กระพริบพระเนตรเลย ตลอดระยะเวลาเจ็ดวัน จึงนับว่าเป็นสถานที่ที่เป็นนิมิตมหามงคล จากนั้นสถานที่แห่งนี้จึงได้นามว่าอนิมิตเจดีย์มาจนถึงปัจจุบัน และพุทธศาสนิกชนได้สร้างพระปางนี้ขึ้น และเรียกว่าปางถวายเนตร ส่วนเทพประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์คือพระศิวะหรือพระอิศวร สามารถบูชาเพื่อขอชื่อเสียงเกียรติยศและความก้าวหน้าในหน้าที่การงานจากท่านได้เลย หากเป็นทางฝั่งตะวันตกตามความเชื่อของกรีก เทพประจำตัวของคนเกิดวันนี้ก็คือเทพอพอลโล และนี่ก็เป็นสาระดีๆที่ทางช่องสุริยะโหรานำมาฝากทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้แฟนคลับทุกคนรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ